ก็แตกแล้ว
มาครับ กับนายทัวร์ครับมาเลย หลังจากอยู่สามไทยครับอันนี้ระยะทางมาหนางานนี่สิไกลซ้ำไหนครับถ้าเบิ่งเอาครับ ไกลที่หอดหรอวะนี่มาจะคิดพ่อ
เครื่องตั้ง
เออประมาณสิบกิโลได้บ่ฮึ
ประมาณนั้นเลย
ประมาณเนาะเมื่อนี้มากับไอ้ไม้ครับผมครับ
สวัสดีกับช่องนายออนทัวร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมากันสามคนนะครับ
ไปยังไปแคมปิ้งวะ
เครื่องหนึ่ง มาจิมัดเจิมเก้าอี้ไหม
โอ้
โต๊ะ
เก้าอี้มาสั่น เอาแค่เอาเอาแต่ตัวมาเก้าอี้บ่มา
เก้าอี้บ่มีเลย
เก้าอี้กับบ่เด้นั่งบ่
เก้าอี้บ่มี อ๋อ นึกว่า นึกว่าเสียวลงแล้วก็นั่งพื้นแล้วหรอก
บ่บ่บ่
นั่งพื้นแล้ว เอาว่างไปนั่ง
อ่า
นั่งกิน
กับ เซลแมคโครครับมื่อนี้ ไอ้หนุ่ม เอียงก็ซันนี่
ซันนี่ซันนี่สนใจสนใจติดต่อได้ครับมี
ซันนี่สนใจซันนี่ อ่า
ของรถแลกแจกแถมหลาย
หลาย
อ่ะกูสนใจ
มันก็สนใจ
ขอ
นี่เห็นว่าเนี่ยมีแต่ซันนี่นะนี่
เออแมนซันนี่ปะ
หนึ่งสามห้า
หน่อยเด้อ
หนึ่งสามห้า
โอ้ของไผ่ปะ
ท่านหน่อยบ่
ซันนี่เขาเขานิยมเหมือนในช่วงนี้
ท่านเนี่ย
มันดาวถึกมันดาวถึก
จังหวัดท่านเนี่ย
โอ้โหแล้วมัน ก็ต้องขอไปเสนอราคาโอ้โหกันมันจะมีช่วง
โอ้ยมันสิบล้านกว่าเท่านั้นบ่
มันจะมีช่วงลดช่วงโปรโมชั่นยัง
อ่า
ของลดแลกแจกแถมหลายบริษัทนี่
แบบระยะทางเขาที่เดินทางไป ใส่งานไอ้บนครับ
ไปรอไปรอแล้วซื้อคันใหม่กัน
เออ รอเราซื้อกันเลยโอ้ยเราซื้ออยู่แล้วอัน
สิไปรออาเซียบนมัน
เออ
จัดคันใหม่เหลี่ยมๆเลย
เออ
สิได้จวดจ้าดนะงานเดินเนี่ย
ว่าอย่าว่าเลย
งานเดินเงินดี บ่แม่น
เฮ้ของเราฟอด
แม่นนี่เลย
เพราะไม่ยังไงฟักเสียหายมากจำได้เบิดนะนี่นี่
ได้เดี๋ยวยังบ่เศร้าตัวนี้
เว้ย
ทรงผมทรงนี้แต่
ไอ้ตอนมาปิดรถแลนวันรถตำรวจ
ทรงนี้แต่ไหนแต่ไรเนาะ มันก็ยังมักทรงเก่าทรงผมตอนนี้
หาเราเป้าวะ ไม่ว่าถ้าหาเป้าอี
โอ้ย มันได้ยินข่าวอ่ะโอ้ยพ่อแม่นอยู่ลัดไปหาเป่าก่อน ได้ยินข่าวว่าเป่ามาบ่อ่ะใกล้ฮอดจุดชมวิวแล้วครับ ที่ทุกผมมานั่งถ่ายรูปกัน เอาบุฟเฟ่อยู่นี่บ่นี่อันที่เขามานั่งกินนั่น หมูมากระทูกหมูกระทะ อืม โอ้มีร้านหมูกระทะครับ
เดี๋ยวไม่เห็นร้านหมูกระทะอยู่นี่ในการแน่นะ
ฮะ โอ้
เราเห็นแล้วนี่ ได้บรรยากาศได้ feel เลย
เฮ็ดเป็นแพซะ
โอ้ยแพ้บ่ work อะ
อืม
บ่พื้นทางลาดยางนี่ต้องอีกโดนอยู่นะ เห็นบ่อยู่
โอ้ไกลแล้วแล้วนี่ ก่อกลุ่มกันแล้ว นี่ครับ ถึงแล้วครับ ริมเขื่อนลำปาวหางเขื่อนลำปาว โอ้หุ่นเขามาแคมปิ้งก่อนอะไม่
ใจเย็นๆ
ไม่ หุ่นเขามาแคมปิ้งก่อนพูดทั้งคุณไปมึงเห็นอยู่กลางเต็นท์
ก่อน แคมก่อนเหรอตอนก่อน มันเข้มยังไม่คู่อยู่หั่น
บอก
เออ
แม่ครูเขามารีไว้
จัก
นั่นตัวเห็นเหตุงานเขามารีเสียงไว้จ้อย
รักมาก
นั่นบริษัทตัวอยู่บ่
ว่าแม่งสีเหลือง
สิไว้ละสิไว้ค่ายึดอยู่บ่ไปไหมเขา
บ่ได้ดอกบริษัทข่อยมันสั่งดับกลางอากาศเลยแล้ว
บ่ โอ้ มันถือว่ารับกลางอากาศบ่
มันดับกลางอากาศเลยบริษัทข่อยสั่งตัดสัญญาณเลย
นี่ครับ
ไว้สตาร์ทไว้ยังไงเลย
น่ะ
บ่จ่ายค่างวดนี่แม่นรถ ตัดจุดพุดรถ ท่าไหนท่านั่นแหละ
โอ้ไป
อีหลีสั่งตัดได้ออนไลน์เนี่ย ผู้เช็คพิกัดรถว่าอยู่รถ
แมนแมนแมน
สมมติมันอยู่ในหนองในน้ำเนี่ย
มันดับอยู่หั่นแหละ
ไว้
กระดับกันนะจี
นอกจากโทรไป ขอให้ไฟแนนซ์เขา อีเคลียร์เงินเขาแล้วคุณเลย
ไปเปิด
แล้วยังค่อยเปิดให้
ครับเหมือนจุดชมวิวครับ
แอบฟังทางใต้นะทางยังไง
แอบฟังนี่ก็เปิดทั้งนี่ก็ได้แอบฟังไหนก็เปิดทั้งนั้น
บอกมันไงมันไงขอรถ
อืม
ไปไปไกลรถเลย
เออจอดอยู่ ผู้ใด ผู้ใดเฮ็ดงานนำไอ้บุญ โอ้แดง
อยู่ไฟ
แดง
หืม
เอาขายโค้เล่าพอได้ลองนายกแต่ทิปล้อรถไทยแล้วมีบนรถไทยเล่าเนี่ยเหลือไม่โค้เพียงเดียว นี่ไอ้แดง นางให้เก็บวันน่ะ
นี่ครับบรรยากาศครับผม
ไอ้บอกจ่า
ผู้ผู้จอดหลังรถพุ่น
เออไปจอดหลัง
โอ้ติดแล้วจนรถ มาครับอยากปลาหมึกครับวันนี้ น้องน้ำหวานนะครับ
อย่าเด้
อะไร
หาทายใด
เอา
บอกไปสนุกมาน้ำสิ เอานี่นี่
อืม
มาครับ
บอกบอกบอกมาหรอก
ย่างปลาหมึกครับวันนี้
อาชิมขอนแก่นหมดละ
เมื่อกี้น้องหวานอยากอายกล้องมาท่านน้องหวานเอ้ยว่าท่าน
ชิมให้กับ
นี่เดี๋ยว
บรรยากาศดี
<laughs> อ่ะ
<laughs> กินปลาหมึ
อ่า
ทำแบบนี้
สกัดไว้ก่อน
สวยอ่ะ
อืม
เอาว่างสั
ให้เขาเอาอยู่บ่
บ่มา
เอาก็ดับ
บ่บ่บ่เลย
คันรถห้างแบบนี้กูเสียให้ห้างเสมอเลย
นี่
เอา
เป็นแบบ
เอาบ้านผมอยู่ที่ผมบ้าน
อหย่างคือแหงเสมอ
ที่ผม
ว้ายเย็นเย็น
มาที่ผมบ้าน
มันได้บรรยากาศไง
มาที่ผมบ้านที่ผมมา ที่ผมบ้าน
เขาก็ต้องมาแยก
ที่ผมมีอะไร
ผมนี่เป็นหลัดเพื่อทำครับผม
อืม
ทางแท้ๆครับ
ปลาต่อยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับปลัดเพื่อทำครับผม
อ่าปลาต่อยครับ
ทำใส่
อันนี้สิผมที่ยกเป็นพระเอกในช่องผมเลยนะครับ
ครับผม
ต่อต่อไปนี่ผมที่มาถ่ายปลาต่อย
ครับผม
ปลา
ปลาติดหาเด้
อ่าถ้าทุกผมย้ายไปดิ ปลาที่น้ำไปบ่
นำไปนะครับผม
นำไปครับ
นี่แหละอีสิบไปเลย
อืม
คิดว่า
อืมอืม
อีสิบตรงนี้ครับ
อืมนะอีทีบ
นี่อีอีทีของประหลัด
บ่ฮอดดอกปอดเอ้ย
พ่อน้องไง
ว่าอย่างนี้ล่ะไอ้เอ้ยน้อง
ป้าน้องไงบ่น้องไงไก่บ่น้องไงไก่บ่บ่สิ
น้องน้ำหวาน ออกกล้องให้ได้ไหม
น้องไงสิกิโลบ่
ออกกล้องได้ไหม
บ่สิกิโลนี่เนาะ
แมน
หนึ่งสองสามพอดบ่ล่ะ พอดล่ะเนาะ
ทางหลายอย่างป้อมเลยเนี่ย
อืม
เท่กี่ป้อม
เอาแดงไปใส่วะ
พอพอบ่ขาว
โอ้ย
เอียงไอ้ต่อย
เป้าไหนเป้า
สีไปเลยเนาะ
เออสีเออจัดให้น้องนะจัดให้น้องนะ นี่มึงมึงยังส่งต่อเต้นนี่มึงส่งต่อมาสิ
บอกกัน
มันมันสงครามมันหนัก
เดี๋ยวไอ้
อืม
น้ำโคขอยอยู่ใส่
เขาเรียกว่าข้ามหน้าข้ามตา
เต้นอะไร
อ่ะ
ปลาหมึกครับปลาหมึก
เร็ว
อืม
นี่บ่
แซ่บบักคักครับ
เมื่อเมื่อเมื่อเห็นนั่นมีตู้ อีตู้ไปนั่นที่อยาก
ซื้อ
พยายามอยู่
เดี๋ยวเขาจะไปก่อนเหรอพี่ ออกกล้อง
ออกเบิดละ
ไปกรุงเทพมีผู้สาวมาข่อยดิ
บ่ได้ถ่ายคลิปโอ้บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป
ซื้อ
อืมนะ โอ้น้องน้ำหวานไหม
เสียเนี่ยคือ
อัน เพื่อน
ให้ข่อยไหม
ถ้า
อาบอาบน้ำเนาะใส่ตัว
เอียงวะ
เนาะ
ถ้าเคยเห็นน้องน้ำหวานเนาะน้องน้ำหวานเคยไปกับเอ่อ
ข่อยไปนอนทางบักยาไก่
ฮะเอียงวัด
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับโอ้เสีย
โอ้สุดแล้ว มาครับมาครัว ไอ้บนครับเมื่อนี้ บ้านทรงไทยครับ ไอ้ไอ้แนะนำ
อ๋อผม
เอฟ ซี แท้ๆห้องน่ะไอ้เป็นไงเขาเห็นยังกินไอ้เมื่อนี้
อ๋อมื้อนี้ผมไอ้อู ไอ้ พวกนม
อ่าพวกนมเป็นยังเคยเฮ็ดเป็นยังเฮ็ดพวกนมกินมื้อนี้
อ่าเพราะว่ามัน
ในงานในในงานเนื่องหยัง
อ๋อมื้อนี้สีเข่า
โอ้สีขาว
สีเข่าเอาเข่าขึ้นเหล้า
เออ
ครับเฮ็ดไอ้ แล้วก็ อ่าเนี่ยครับ ผลงาน เฮ็ดแล้วแล้วนี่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 เอ่อเพราะว่าไอ้น้องเพิ่นมามาบ่ทันเดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วจักหน่อยนึงได้ป่ะนี่
โอ้ยใส่เอาหัวผมไว้
เออมันมันจะสิหอม
โอ้
เอาขึ้นใส่เขาน่ะ
ขึ้นแล้วซะ
นี่บัด บัดนี้
ข้าวคั่ว
เขาข้าวคั่วใส่บัดสุดท้ายก็คือ เอาผักอีตูใส่คือจบ
เออ อืม ภาษาไทยกับแมงลักครับ
หืม
ยังมัน
อืม
มันก็แม่นนะแมงลัก
เมื่อคุณตูบ่
อ่า
หรือลุงตู่ไม่งั้นบ่
เนี่ย อืมเอา โอ้ สุกกับตอนสุกก็ว่างลงไปถ้าโดนหลายมันหยาบ
พี่น้อง